สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ตรงนี้บวรบาซ่านะครับถนนราชดำเนิน มีร้านน้ำชาบังบ่าวนะครับก็บังเอิญใกล้ที่พักนะฮะจริงเขามีหลายสาขาเยอะมากครับที่นครเนี่ยเดี๋ยวมาดูสาขานี้ว่ามีอะไรทานบ้างครับไปดูกันครับ พูดถึงนครก็มากินโรตีบังบ่าวนะครับ มีหลายสาขาครับตรงนี้แถวท่าวังนะฮะเปิดใหม่ พอดีผมมาถ่าย การทำขนมเดือนสิบนะครับก็เลย แวะมาถ่ายพอดี ชิมดูครับ สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่ร้านกาแฟให้ร้านชาบังบ่าวครับ นะฮะ มีโรตีมีชามีกาแฟครับมีหลายสาขานะครับในนครตรงนี้ ตรง แถวแถว แยกท่าวังนะผมจำไม่ผิด ใกล้ๆร้านหนังสือศูนย์นครบวรรัตน์เมื่อก่อนนะ ที่ นครเนี่ยเขามีหลายสาขาครับ อ่านด้วยนะข้าวหมกแพะโรตีแกงแพะข้าวแกงแพะ ผมเลยสั่งแพะตุ๋นมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โรตีตบนะครับยี่สิบโรตีกรอบยี่สิบห้าโรตีแกงกุ้งสามสิบ โรตีข้าวโพดสามสิบห้าสุ่มอ่านนะครับมีเยอะมากครับโรตีทิชชู่สามสิบโรตีไข่ดาวยี่สิบห้า charcoal ขนุนสี่สิบโรตี charcoal ข้าวโพดสี่สิบ โรตีชาเขียวใส่ไข่สามสิบไข่เย็นสามสิบนะครับแดงโซดายี่สิบห้า นมชมพูเย็นสามสิบนะครับชานมวัวสดเย็นสี่สิบ สุกี้ทะเลน้ำหกสิบข้าวผัดพริกปลากระพงหกสิบข้าวเครื่องแกงปลากระพงหกสิบแกงจืดกุ้งสับเจ็ดสิบวัวสดร้อนสามสิบโอวัลตินร้อนยี่สิบครับนมวัวสดร้อนสามสิบ ปูหกสิบข้าวกะเพราปลากระพงหกสิบ ข้าวหมกไก่สี่สิบนะฮะข้าวต้มไก่ยี่สิบห้าข้าวมันแกงกุ้งห้าสิบ ปังปิ้งเนยน้ำตาลยี่สิบห้าแพะตุ๋นนะฮะ นี่ฮะร้อยห้าสิบครับ กลิ่นเครื่องเทศนะครับ มี พริกน้ำส้มมาให้ด้วยครับผมชิมดู อร่อยดีครับ นี่ครับซี่โครงแพะตุ๋น อืม หอมเครื่องเทศครับ เป็นอาหารพรีเมียมครับจัดว่าราคาสูงอยู่ ถ้ามากินหลายคนนี่ไม่เป็นไร ของผมก็นานๆจัดทีครับ สั่ง ชานมวัวร้อนครับ อืม อืม นมเข้มข้นครับ เป็นชานมร้อนนะ ชงแบบพวกสไตล์อินเดียปากีอะ คือ ถ้าให้เดาเอานะ เป็นชาที่ชง เอาใบชาไปชงกับนมเลย ถ้าที่แถวอินเดียจะเรียกใจ เอาพริกน้ำส้มมาตัดได้ครับ เพิ่มรสชาตินะฮะ มีคนสงสัยเรื่องกินมือเดียวนะครับ คือ ผม โดยปกติก็กินมือเดียวอยู่แล้วครับ อีกมือก็ เปิดมือถือครับ งั้นเนี่ย ไม่ว่าจะถ่ายหรืออะไรเนี่ยครับ ยังไงก็กินมือเดียวอยู่แล้วครับ อืม อร่อย ชอบตรงใช้ข้าวคุณภาพดีครับ ทานอร่อย ซุปนี่ น้ำซุปนี่เข้มข้น ยาจีนนะฮะ เป็น สมุนไพรแบบสไตล์ยาจีนเลย หอมกรุ่นมากครับ อารมณ์ออกไปทางบักกุเตเลย สาขานี้จะไม่ใหญ่นะฮะ สาขาอื่นจะใหญ่กว่านี้ เป็นร้านฮาลาลนะครับ ร้านมุสลิม ชาร้อนเป็นกาครับ บริการฟรี นี่โรตีทิชชู่ครับ อ๋อ เป็นบางๆอย่างนี้ฮะ ผมก็นึกอยู่ว่าเป็นอะไร แล้วก็มีนม เป็นแบบ กรอบระดับกลางครับ อันนี้ร้อนอยู่ต้องรอสักนิดนึง ครับเก็บตังค์
มีแพะตุ๋น ร้อยห้าสิบเก้าปาว
ทั้งหมดก็ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะ จริงๆหนักไปตรงคือ เอ่อ แพะตุ๋นเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้ สามสิบ อันนี้ สามสิบห้า เองครับ โรตี โรตีทิชชู่นี่ลักษณะจะ กรอบบางนะครับ เค็มมัน จิ้มกับนม ตัดกันกับนมข้นหวานๆนะจิ้ม ล้างคอด้วยน้ำชาร้อนครับ ด้วยนี่ครับ บังบ่าวสาขาบวรนครนะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก แปด เก้า สี่ เก้า นะฮะ น่าจะเป็นของที่นี่ฮะ แต่ว่ามีบังบ่าวหลายสาขาครับในนคร นี่ก็มาอีกวันหนึ่งนะครับ พอดีอยู่ใกล้ที่พัก ก็ข้าวแกงแพะ หกสิบ บาทนะครับ เป็นชุดมาพร้อมอาจารย์ แล้วก็ผักนะครับ แล้วก็น้ำชาครับ ครับข้าวราดแกงแพะ หกสิบ บาทครับ ดูดีครับ เป็นแกงเน้นกะทิครับ สไตล์หลายอย่างคล้ายๆกับแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ว่าจะมีเครื่องแกงบางอย่างที่ต่างไปนะ รู้สึกรสชาติได้ มีอาจารย์ให้ด้วยครับ ลองทานคู่กันดูว่าเป็นยังไงบ้างช่วยตัดเลี่ยนครับ น้ำซุป น้ำซุปเฉยๆครับ ทั่วไป แกงแพะนี่ปกติเป็นอาหารหรูนะครับ กินเฉพาะตามงานพิธีสำคัญสำคัญอะไรเงี้ยอันนี้ข้าวหมกแพะครับ ก็เป็นข้าวหมกแล้วก็ราดแกงแพะ มีผักมาให้ มีผักมาให้ครับ มีอาจารย์ครับ แต่อาจารย์นี่เป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็น้ำซุปครับ ชิมอาจารย์ มีเปรี้ยวหวานเผ็ดเพิ่มมาในอาจารย์อันนี้ แต่งรสให้เป็นน้ำข้าวหมกครับร้านนี้ใช้ข้าวดีครับ ทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวหมก เม็ดจะร่วนอยู่นะ นี้ แปดสิบ บาทครับ ถ้ามี ถ้ามีข้าวหมกปลาแซลมอนด้วย เก้าสิบเก้า บาทเราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ ร้านบังบ่าวที่นครศรีธรรมราช เขามีหลายสาขานะครับ หลายที่ในตัวเมืองนครครับ